นายธนงที่กำลังทำธุระในห้องน้ำเพิ่งเสร็จเขาก็ส่องกระจกเช็คความหล่อพร้อมกับตั้งสติตัวเองเมื่อพร้อมเรียบร้อยแล้วนายธนงก็เดินออกจากห้องน้ำไป
เอ๊ะ
สายตาของนายธนงเหลือบไปเห็นพลอยไพรินที่เดินโซซักโซเซที่ทางเดินไปห้องน้ำเมื่อเดินมาจนถึงกันพลอยไพรินก็เซตัวล้มใส่นายธนงเขาก็เลยรีบคว้าเธอไว้
โอเคไหม
นายธนงถามพลอยไพรินด้วยความเป็นห่วงขณะที่ประคองตัวเธอไว้อยู่
มามากเลยค่ะ
พลอยไพรินอ่อนระทวยอยู่ในอ้อมกอดของนายธนงนายธนงจึงประคองพลอยไพรินไปนั่งที่เก้าอี้หน้าห้องน้ำ
พี่ธนงอย่าทิ้งพลอยไปนะคะ
พลอยไพรินนั่งลงพร้อมกับกอดแขนนายธนงไว้แน่น
น้องพลอย ไหวไหม กลับบ้านก่อนไหมครับ
นายธนงพูดถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนขณะที่นั่งอยู่ข้างสาวพลอย พลอยไพรินเงยหน้าขึ้นมาจ้องตานายธนงด้วยสายตาออดอ้อนเธอเอื้อมมือซ้ายขึ้นมาลูบคางของนายธนงกลิ่นฟีโรโมนฟุ้งกระจายออกมาทั่วตัวของพลอยไพริน จนทำให้นายธนงรู้สึกเคลิบเคลิ้ม
พี่ธนง ไปส่งพลอยที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ